สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง แล้วก็เหรียญ ปืนกาวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยห้า cm รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วก็เปิดออกดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือแล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่างสอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งแปดเส้นนะคะกดกดจับจับให้กระชับได้เป็นฐานแปดเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สองเส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามเส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบนแล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบนสองด้านบนวางลงมาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่สามด้านบนวางลงมาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่สี่ด้านบนวางลงมาเอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะคือช่องนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ดูริบบิ้นด้วยนะคะถ้าริบบิ้นบิดจับให้เข้าที่เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะ จะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสี่เส้นแล้วพาดนะคะนี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่จับริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมา หนึ่ง สอง สาม สี่จับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สาม สี่จับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สาม สี่จับริบบิ้นเส้นนี้นะคะพาดมาเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแล้วก็โค้งกลับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะที่ตรงกับเส้นของเขานะให้ลอดผ่านมาสี่เส้นนะคะสี่ช่องนะหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแล้วก็โค้งกลับไปด้านหลังเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปหลังกลีบด้านหน้านี่นะตรงเส้นของเขานี่นะคะให้ลอดผ่านมาสองช่องนะหนึ่ง สองนี่นะคะเหมือนสองกลีบนี่นะ ออกมาฝั่งด้านซ้ายมือค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เปิดริบบิ้นเส้นถัดมาขึ้นไปด้านบนก่อน เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ใต้เส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ จับกลีบให้ออกมานิดนึงนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็จะติดตัวเกสรตรงนี้นิดนึงนะ โดยใช้ปืนกาวนะคะ ติดลงไปตรงกลางเลยค่ะ รอให้กาวแห้งนิดนึงนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกชมพูภูคา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ